กับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม IKKYU นะ วันนี้จะมาเล่น mod เอ่อ My Cintrin My myRA ไม่รู้อ่านชื่อว่าอะไรแต่เรานั้นจะมา กับการเอ่อนี่แหละครับ แม่มดสาวอันแสนสะบึมหึมนะผม myRA myRA ครับผม myRA ไอ้ไอ้ myRA คีย์บอร์ดนะ save ไปเลย back แล้วก็ enter วู้ โอเคนะครับผม mod นี้ไม่ต้องตกใจนะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้ว ผมก็จะบอกก่อนนะครับว่าเวลาโหลดเสร็จมันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของ mod กาเซโลเนาะซึ่งมันเกี่ยวกับกาเซโลยังไง เพราะวันนี้เราจะมาชุบชีวิตของคุณกาเซโลกันนะครับ จะมาชุบชีวิตกัน โอ้โห หัวเจนี่แบบ บิ๊บ โอ้สวัสดี นั่นใครน่ะ จะอยู่นี่ เออเออเออ เออขอโทษนะ เธอตัวเล็กมาก ฉันเลยไม่เห็นเธอน่ะ เออ เอาล่ะ มีอะไรช่วยไหมล่ะ ฮะ แต่ เออ เมไม่ไม่เม แต่ช่วยร้องเพลงกับฉันได้ไหมเอ้ย ไม่ใช่ดิ ให้เธอนั่นนั่นหนังสืออะไรนะฮะ โอ้หนังสือไม่อะไรหนังสือกระถางการคืนชีพกันเลยแต่ที่จำไม่ได้สักทีนะ ถ้าการได้จะช่วย ฉันต้องไปขึ้นสอบพรุ่งนี้แล้วจะทำไงเนี่ยแปลผิดขอโทษด้วย นั่นแหละ แต่ฉันรู้ว่าจะทำได้ไหม แต่เธอช่วยฉันได้ก็ ขอบคุณแล้วกันเออพูดพูดไม่เป็นละเออแปลไม่เป็นละ เพราะไม่ได้ดูมดนี้บ่อยนะ หาหาคนที่แปลเก่งๆไม่เป็น เสียงโคตรดี เราจะคอยช่วยเธอไล่คาถาสำเร็จเอง เฮ้ยแล้วนั่นมีหลุมศพกาเซโลเห็นไหมครับ มีเอ่ม มีบุหรี่วางอยู่หน้าหลุมศพด้วย เสียงไพเราะมากครับ มีการขำด้วยเหรออาเจ้ นะครับน่ะน่ะเห็นป่ะน่ะบุหรี่บุหรี่น่ะอยู่หลังหมวก boyfriend น่ะ มีบ๊อบ โอ้ฉันว่ามันกำลังจะได้ผลล่ะ ไอ้แล้วถ้าเกิดเราร้องต่ออีกสักเพลงหนึ่งเนี่ยฉันว่ามันจะต้องใกล้เสร็จแล้วแน่นอนเลย เอาล่ะงั้นเรามาร้องต่อกันเลยนะโอเคไหมโอเคโอเคไปกันเถอะ <laughs> เป็นไงแปลแบบโคตรเร็วนะฮะแปลแบบโคตรดี แปลดีที่สุดแล้ว ฮ่าฮ่า มาเลยอาเจ้เดี๋ยวฉันจะทำการร้องเพลงละลายเวทมนต์เอง โจะ Boyfriend อย่าไปตกหลุมรักอาเจ้เขาล่ะเดี๋ยว girlfriend ตืบเอา เฮ้ยเอากดไม่ติด what the fuck เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรัวไปแล้วเจ๊เจ๊เจ๊เฮ้ย โอ้พลาดไปเยอะแล้วนี่ เออ โจ โยโยโจโจโมโมโจโจโมโจโจโจโม เย้ จะเป็นไงต่อครับเย้เฮ้ยเริ่มมีแสงไฟขึ้นแล้วทุกคน ว้าว โอ้ดูนี่สิมันเริ่มจะได้ผลแล้วล่ะดูน้อยเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องไล่คาถา อะไรอีกอะ เหลือแค่คาถาแค่ไม่คาถาแล้ววิญญาณทั้งหมดในหลุมศพนี้ก็จะตื่นขึ้นมา เอาละไอ้หนู เตรียมร้องเพลงครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะไล่พวกเขาขึ้นมาและเมื่อพวกเขาขึ้นมาแล้วเราก็จะไล่คาถาสุดท้าย <laughs> ไปกันเลย
Three, two, one, go!
โหวางนิ้วไม่ถูกเลยเมื่อกี้นี้ มาเร็วมาก โยโยโยไปกันเลย เพลงเหมือนอินเดียเขาเนี่ยเพลงเหมือนแบบ อาหรับอาหรับอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็เสียงแบบนักร้องโอเปร่าอะไรเงี้ย โอ้ เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตเห็นมันไม่ได้มีแค่บุหรี่อย่างเดียวมันมีหมวกกาเซโลวางอยู่บนหลุมศพด้วย ขอมีส่วนร่วมในการร้องเพลงสักนิดหนึ่งเอ้ยนิดหนึ่ง เอ้ยทุกคนออกมาแล้ว เอาละนั่นมันได้ผลแล้วล่ะ <laughs> ว้าววิญญาณเต็มเลย เอาละเจ้าหนูฉันขอโทษนะ ฉันน่ะได้คาถากับฉันหมดแล้ว ใช่แล้วพวก ในที่สุดเธอก็สามารถทำสำเร็จ <laughs> ขอบคุณมากนะชิหนูที่ทำให้ฉันนั้นสามารถไล่มนต์จะสำจะสำเร็จนะฉันไม่เคยไล่มนต์สำเร็จมาก่อนเลยอะ ตั้งแต่เธอเข้ามาทำให้ฉันและแผนการของฉันนั้นสามารถทำสำเร็จเท่านี้ฉันก็กลายเป็นแม่มดที่เก่งที่สุดแล้ว <laughs> ขอบคุณมากนะเจ้าหนูเอาล่ะเลยมาร้องเพลงเพื่อ ปิดฉากคาถาสุดท้ายกันเถอะนะ
Three, two, one,
มีแฟนคลับมาเต็มเลยและนั่นอะไรวิญญาณอมองอัส วิญญาณสีแดงอมองอัสนี่ แล้วก็มีวิญญาณของเพื่อนพิโคด้วยนะนี่กาเซโลกลับมาแล้ว เนี่ยมันอยู่ริมเลยอะสีชมพูนะครับไม่ใช่ไอผีตัว นั่นแกวิญญาณอมองอัส <laughs> ลูกศรเรียงเยอะมากเลย ไมร่าไมร่าสู้ๆไมร่าว้าวมีแต่แฟนคลับมาหาไมร่าไมร่าชูป้ายแสงด้วยเป็นไงไมร่าไมร่า <laughs> เออนะครับก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ กับ เอ่มคุณแม่ เอ่มจะเรียกว่าไงดีเอ่อจะเรียกว่า อืม พี่แม่มดสาวน้อยแล้วเอ้ไม่เอาดีกว่าชื่อมันช่างจะซับซ้อนไปแล้ว เอาละครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ กาเซโลนะครับได้ถูกปลุกวิญญาณขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น คาถาสุดท้ายที่เรานั้นได้ไล่มนต์ไปแล้วก็คือคาถา ผนึกวิญญาณหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่แล้วเฮ้ย น่าจะเป็นคาถาแบบ เอ่อปลุกวิญญาณนะ แล้วก็ร้องเพลงดีใจกันหรือเปล่าในตอนสุดท้ายนี้ แบบถ้าหากกาเซโลถูกปลุกวิญญาณขึ้นมาแล้วนะครับ อาจจะกลับมาเป็น mod เวอร์ชั่นสองกาเซโลกลับมาอีกครั้งกับการโดนแม่มดปลุกวิญญาณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วเขาอาจจะได้กลายเป็นผีที่สามารถอยู่บนโลกนี้ต่อไปยาวๆก็ได้นะคุณนะเอ๊ะ อ้าวแล้วกูกดเข้า tutorial ทำไมวะ โอเคนะครับก็เสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม
Left, right.
ไม่เล็บเล็บไลท์แล้วตายแม่งเนี่ยเออ ใครเลี้ยงเสียงด้วยไหมโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะ bye bye see you later.